ทีละไอ้ถ่ายรูปหน้าโรงแรมใส่ชุดสวยๆ เนาะ ฮะ จะไปโรงแรม โรงแรมที่พัก ที่มีร้าน อาหารตรงนู้น
Bonjour, c'est juste pour un renseignement. Les, les- les petits déjeuners, c'est de quelle heure à quelle heure?
ร้านนะคะ
Euh, tu sais, il y en a deux en fait.
นี่นะคะ ร้านอาหารตอนเช้านะคะ ชอบบาร์เหล้าอ่ะ พักห้องนี้นะ โรงแรมนะคะ เราจองไว้แล้ว รถของโรงแรมนะคะเห็นรถ บรรยากาศโรงแรมนะคะ นั่งรอ เลิศเนาะ ติดถนนเนาะค่ะ แล้วก็ขึ้นลิฟต์ มาเข้าห้องนะคะ ปวดหัว ร้อน เดี๋ยว รีวิวห้องนะคะ
เออเราไม่มีหมอน
ที่พักนะคะ ระเบียง
Ok.
เอ้าที่นอนนอนสามคนเหรอ
Non, mais quel midi.
อ๋ออีเฟ่นอนตรงนั้นเหรอเออดีเนาะ
Mais j'ai pas de.
มีระเบียงด้วยจ้าออกมาดูวิวนะจ๊ะ ไม่เสียวอ่ะ มีสระน้ำไหม ไม่มีเหรอ ฮะ
อยากได้ชุดว่ายน้ำใหม่อ่ะ เขาไม่มีชุดว่ายน้ำ
แต่งตัวแบบ พักห้องนี้นะ นี่นะคะมันอยู่พักตรงนี้ค่ะ เชอรี่หันมา เป้หันมา ถ่ายให้หน้าโรงแรม โอ้ย นี่นะคะ เราพักโรงแรมตรงนู้นนะคะ ห้องน้ำนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่จะพาชมห้องน้ำ แล้วก็จะมียาสระผมให้นะคะ มีอ่าง มีไดเป่าผมนะคะ นี่ แล้วก็จะมีที่เก็บเสื้อผ้าตรงนี้ ประตูนี่นะคะ ก็มีกาแฟ มีเซฟเก็บเงิน มีเตียง ไฟ
La douche.
ก็มีระเบียงนะคะ เดี๋ยวค่อยถ่ายตอนเช้านี่ตอนกลางคืน นี่เสร็จแล้วนะคะ ก็มีเตียงเสริมนี้นะคะ คืนนะคะ ริมระเบียงนี่ จะพาชมนะคะ ไว้ตากผ้าได้ นี่นะคะ ริมระเบียงนะคะ โอ้ยเสียวค่ะ พระจันทร์ หมดไปวันหนึ่งนะคะ วันนี้ นี่ แค่นี้แหละ ยามเช้านะคะ
Euh, quatre cent une.
ของฝรั่งนะคะ มินิ เฮ้ย คือแบบ นี่นะคะ คือมีมะนาวอ่ะ อะไรอ่ะ
Je ne pas mais...
คือคืออะไรคะ นะคะ ทิปปิ้ง มินิ มินิเช้านะคะ
Gentil, mais...
ที่มีนม มีขนมปังอะ ฝรั่งนะคะ นะคะ กินอาหารเสร็จแล้วก็จะออกไปเที่ยวกันต่อนะคะ รถของโรงแรมนะคะ เห็นรถ ก็มาเอารถนะคะ รีวิวโรงแรมใหม่นะคะ นี่นะ คะ
Euh, si, mais moi, une fourchette.
อันนี้เตียงเสริมนะคะ
Le Drello, il est sale.
ริมระเบียงนะคะ ตากกางเกงในตากผ้า เปิดทีวีดิเป้ ก็จะเป็นตู้เก็บของนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไดร์เป่าผม นี่ยกอย่างนี้เลย เนี่ยพอเราไปข้างนอกเขาก็จะมาจัดให้นะคะ ก็จะมีแชมพูให้ นี่ นี่นะคะ แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ แล้วก็มีตู้เซฟใส่เงิน เสร็จแล้วค่ะ เก้าอี้นั่งแค่นี้ แล้วก็จะมาต้มมาม่ากิน
Aussi. Moi, les cheveux d'ange, je connais. En général, c'est pas cru comme ça. C'est un peu.
Je pique à mon palais, il commence à m'étrangler. Là, je me dis, mais c'est vraiment la catastrophe. C'est hyper dangereux en fait, ce truc. Attendez, non mais là, je suis comme une
À un moment donné, faut pas se voiler la face et caresser les gens dans le sens du poil. Vaut mieux leur dire la vérité que plutôt leur faire croire des choses qui ne
อันนี้คือไดร์เป่าผมนะคะ แล้วก็อันนี้คือแก้วใส่แปรงสีฟัน
Pour l'instant.
ขนมปังยามเช้านะคะ แล้วก็ปิ้งนะคะ ก็จะมีขนมปังนี้ อีกวันหนึ่งของเรานะคะ ปัง
Dans le couloir.
มารออาหารเช้านะคะ บรรยากาศโรงแรม รอย่างขนมปังนะคะ ของเบนนี่เยอะมากเลย
Faut aller demander.
ไข่เป้ มันแก้วใหญ่ไปไหม คุณสามีทำให้กินนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมากิน อืมถ่ายนู่น กันแล้ว นะคะ
Première nuit, j'étais, la deuxième nuit, elle est restée dehors, la voiture.
ให้ดูบรรยากาศ
Donc là, je sors les bagages, je vous ramène les cartes. Merci beaucoup.
แล้วนะคะ ออกจากโรงแรม เราก็อยู่โรงแรมนี้นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่